บางคนพูดว่าในแต่ละวันแต่ละวันต้องออกไปทำงานแต่เช้าทุกๆวัน จึงไม่มีเวลาใส่บาตรทำบุญ ขอให้พ่อช่วยอธิบายให้เข้าใจเรื่องการทำบุญค่ะ
ชาวพุทธเราจะต้องเข้าใจคำว่าบุญนะ คือบุญเนี่ยคือ ความ บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว ของจิต จิตที่ไม่มีความโลภความโกรธความหลงอโลภะอโทสะอโมหะ นี่คือบุญ นะบุญเนี่ยบุญถ้าต้องการรายละเอียดก็ ไปค้นในบุญกิริยาวัตถุสิบนะบุญกิริยาวัตถุสิบนี่อะไรอ่ะ ทานมัยศีลมัยภาวนามัยอปัจจายนะมัยเวยาวัจนะมัย ปฏิทานมัย ยินดีในความดีของผู้อื่นเอาเนี่ยเอาไทยดีกว่า <laughs> นะอย่างนี้เป็นต้นนะรวมทั้งหมด สิบข้อข้อสุดท้าย ทำความเห็นให้ตรงนะ ทำความเห็นให้ตรงเช่น ไม่มีใครให้พรใครได้ ไม่มีใครเป็นโจรหรือบัณฑิตเพราะคำพูดของคนอื่น แต่บางคนก็ไม่เข้าใจไปขอน้ำมนต์ ให้พระเนี่ยท่านประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้ นั่นน่ะไม่รู้ว่าตนไปทำบาป ตนไปขอร้องให้พระท่านผิดวินัยเพราะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ ว่าการรดน้ำมนต์การพรมน้ำมนต์เนี่ย ไม่ไม่ใช่วินัยของพระอริยะ ในในพระเชตวันไม่มี การพรมน้ำมนต์ตอนกระผม เป็นนักเรียนในร้อยปีสามเนี่ยไปกราบไปดูงานอาจารย์พาไปดูงานที่จังหวัดพิษณุโลก ไปกราบหลวงพ่อพุทธชินราช มีการมา สั่นติ้วในโบสถ์ ในในวิหาร หลวงพ่อพระพุทธชินราชเนี่ยผมไม่เห็นด้วยเลยเนี่ย ทำลายพระพุทธศาสนาบาปมากนะ แทนที่จะเคารพ กราบไหว้พระพุทธชินราชแล้วก็มาทำกิริยา ที่ไม่เหมาะสมมาสั่นติ้วมาขอ ขอนี่เป็นโลภะเนี่ยรู้หรือเปล่า ขอพรเนี่ยอยากได้โน่นนี่ ใส่บาตรอยากได้พรก็คืออยากได้คำฤาษีแช่ง ไปค้นดูได้ในพระไตรปิฎกชื่อจริยาปิฎกหัวข้อพิงสจริยา อยากให้ร่ำรวยอยากโน่นนี่ให้พรเธอจงร่ำรวยพระพุทธเจ้าท่านตรัส เลิกให้พรเสียแล้วเราเลิกให้พรเสียแล้ววิสาขา เราเลิกให้พรเสียแล้วอานนท์ เราเลิกให้พรเสียแล้ว หมอชีวกโกมารภัจท่านเลิกให้พรเพราะอะไรอ่ะ คนเราทั่วไปเนี่ยมีความโลภะโทสะโมหะอยากอยากรวยอยากนั่นอยู่แล้วเป็นเป็นกิเลสนะอยากไม่ใช่ดีนะนะเป็นกิเลส แล้วคนสมัยนี้ไม่เข้าใจ ยื่นคาถาให้ท่องอ้าวนี่คุณเอาคาถานี้ไปท่องสิไปท่องเท่าอายุบวกหนึ่งแล้วจะรวย นี่ไปเพิ่มให้เขามีโลภะมากขึ้นหรือเปล่าเนี่ย จะรวยหรือจะจนนี่ปฏิบัติเหตุสมควรแก่ผลผลย่อมเกิด รวยจนในพระพุทธศาสนานี่ไม่ใช่เพราะการร้องขอ แล้วพระพุทธเจ้าตรัสอย่างไรในตาลปุตตสูตร คนทั่วไปเนี่ย เขามีมีความโลภความโกรธความหลงมากอยู่แล้ว แล้วเรายังไปเพิ่มให้เขามีความโลภความโกรธความหลงมากยิ่งขึ้น อ่ะอยากยศขึ้นอยากรวยเอาคาถานี้ไปท่องเท่าอายุบวกหนึ่ง แล้วพระพุทธเจ้าตรัสยังไง ตายไปย่อมตกนรกนามปหาสะ อรรถกถาจารย์ท่านกล่าวไว้ ท้าย ตาลปุตตสูตรเนี่ย นรกนามปหาสะคือมุมหนึ่งของอเวจีมหานรก เพราะฉะนั้นเพื่อนชาวพุทธเราต้องศึกษาพระไตรปิฎกนะ ให้รู้ว่าเราทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างเนี้ย เป็นอกุศล ไม่ใช่เออทำอะไรก็ได้ทำอะไรตามใจคือไทยแท้ ทำอย่างนี้อย่างนี้เป็นอกุศลต้องไปอบาย กับคิดผิดนึกว่าเอ้ยทำอย่างนี้อย่างนี้ แล้วจะขึ้นสวรรค์เป็นบุญไม่ใช่ เห็นชั่วเป็นดีเห็นขี้เป็นแก้วเห็นแห้วเป็นทุเรียน เห็นเกวียนเป็นสีตรอง มันน่าจะถองเสียสักอึกถองตัวเอง สมัยก่อนไม่ได้ศึกษาพระไตรปิฎก ก็มีความเห็นผิด เนี่ยดูตามภาพนะ การที่เราจูง คนแก่ข้ามถนนเนี่ยไม่ให้ถูกรถชนโอ้โหได้บุญมหาศาลเลย นี่ไง ได้บุญมหาศาลเลยนะ ขนขวายช่วยเหลือ อ ผู้อื่นใช่ไหม ขนขวายช่วยเหลือผู้อื่นนี่ ใช่ไหม แล้วเราเรามาอ้างว่า โอ้เห็นคนเขาใส่บาตร เรา ไม่มีเวลาทำบุญ เราพิจารณาทันทีนี่เราคิดใช่ไหม คิดไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับนี่เป็นมหากุศลญาณสัมปยุตนะ มหากุศลญาณสัมปยุตมีปัญญาเกิดร่วมด้วย เป็นวิวัตตะคามีกุศลกุศลสูงสุดขั้นออกจากวัตตะกุศลสูงสุดในพระพุทธศาสนาเนี่ยเราเราพิจารณาเนี่ย เราเห็นคนเขาใส่บาตรเราก็นึกว่าอ๋อ ถ้าเรานึกว่าโอ้โหเรา เราไม่มีเวลาทำบุญเนี่ยเรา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 ไม่เข้าใจคำว่าทำบุญ แต่เราถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราพิจารณาทันทีจิตที่เราคิดอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับนี่เป็นบุญมหาศาลนะ ขั้นวิวัตตะคือเจริญสติปัฏฐาน แต่ทีนี้ถ้าเราเป็นชาวพุทธที่เข้าใจเรื่องเรื่องบุญเรื่องกรรมเนี่ย เราจะไม่ตรวจน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรไม่มีในพระไตรปิฎกไม่มีใครเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรา เรามีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นที่พึ่งที่อาศัยจักทำกรรมใดไว้ก็ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นเนี่ยเราปัสสาวะพ้นหน้าบ้านนะไปโทษคนอื่นว่าคนอื่นเขาทำให้ไม่ใช่เราทำไว้เองทั้งนั้น เราจึงจึงต้องได้รับผลของของกรรมนี่ทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย นะเราทำงานช่างไม้เนี่ยเมื่อสองสามวันนี้ก็โดน ค้อนตกใส่เท้าโอ้โหเจ็บมากเลย ค้อนใหญ่ด้วยตกใส่เท้าเจ็บมากเลยเนี่ยกรรมของเรานะ เราเห็นสิ่งที่ไม่ดีนี่คือวิบากผลของกรรมของเราเราเห็นสิ่งที่ดีนี่เป็นกุศลวิบาก สิ่งที่เราเคยทำความดีไว้ตาหูจมูกได้ยินเสียงไม่ดีเนี่ย เขามาด่าเนี่ย นี่คือวิบากอกุศล อกุศลวิบากถ้าเราได้ยินเสียงแหมดีเหลือเกินได้ยินเสียงพระท่านสวดมนต์นี่คือกุศลวิบากที่เราได้ทำไว้นะ ต้องเชื่อกฎแห่งกรรมถ้าไม่เชื่อกฎแห่งกรรมเป็นอุบาสกอุบาสิกาชั่ว ตามจันทานสูตรกดมือถือดูได้เลยนี่ ถ้าเราเข้าใจเรื่องทำบุญเนี่ยนะ วันนี้เราไม่ได้ใส่บาตรมาเราขับรถไปนะ เราก็นึกเออเห็นคนก็ใส่บาตรเออเราก็เคยใส่บาตร เมื่อเดือนที่แล้วหรือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่ไง นี่คือ เนี่ยคิดถึง กรรมที่เราได้ทำแล้วเราก็ได้บุญเนี่ย ใส่บาตรครั้งหนึ่งนี่คิดร้อยหนเราก็ได้บุญร้อยหน เนี่ย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจ เรื่อง เอ่อการทำบุญ อะไรเป็นบุญเป็นบาปเนี่ยเราจะไม่จับแพะชนแกะไม่เห็นผิด พระพุทธเจ้าตรัสความเห็นผิดเป็นยอดโทษ แล้วพระอรรถกถาจารย์ท่านก็มาขยายความว่า โทษทั้งหลายเนี่ย มีมิจฉาทิฏฐิเป็นอย่างยิ่งยิ่งกว่าอนันตริยกรรมห้านะ ความเห็นผิดจะเป็นยอดโทษเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย เราเห็น สุนัขผมโซ ใช่ไหม เรามี ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยอยู่ห่อนะ เราจะซื้อไปไปฝากลูกเรา เราเห็นหมาขี้เรื้อนผอมโซเรารีบเอาไอ้ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยเนี่ยนะไปแก้ให้หมากินเลย แล้วเราก็ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวผัดไทยใหม่ไปให้ลูกโอ้โหนี่เราได้บุญมหาศาลไหมเนี่ย เพราะนั้นเราอย่าไปให้ของเสียหรือว่าเอาก้างปลา กระดูกไก่นะไปให้หมาไม่ใช่นะน่ะ ไปทำให้ เกิดการติดคอโอ้โหเราบาปนะนะเนี่ยจะทำบุญกลายเป็นบาปอ่ะ นี่ขอให้เพื่อนชาวพุทธเข้าใจแค่เรามองเห็นภาพประกอบเรื่องเนี่ยเราพิจารณาทันที สีเห็นรู้ทางใจวงเล็บว่าเป็นภาพอะไรก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับเนี่ยเราได้บุญแล้วนะเนี่ยเป็นมหากุศลญาณสัมปยุตมีปัญญาเกิดร่วมด้วยวิวัตตคามีกุศล ข้อปฏิบัติเรียกวิวัตตคามินีปฏิปทา เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นผู้มีปกติอบรมเจริญสติ เราก็พิจารณารูปนามอยู่ตลอดเวลาอุทิศบุญกุศลให้ตลอดเวลากับ เห็นคนเห็นสัตว์ในคลองจักษุเนี่ยเรามีกิจวัตรที่ทำ เป็นเป็น เป็นสันดานนะเป็นสันดานฝังจิตฝังใจ เห็นคนเห็นสัตว์ในคลองจักษุไม่ว่าไม่ว่าจะคนในบ้าน หรือหมาขี้เลื้อนเดิน นกลงจิกกินอาหารเราพิจารณาทันทีเราแบ่งบุญให้นะ พิจารณายังไงพิจารณาสีเห็นรู้ทางใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ ขอให้ท่านจงมีความสุขนะ อ่าแล้วก็ เราแบ่งบุญให้ท่านด้วยนะ นี่แล้วเราก็สำทับเปรี้ยงลงไป ทางจิตเมตตาและแบ่งบุญเมื่อตะกี้นี้ก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับนี่ไง เราทำบุญได้ตลอดเวลาแล้วชาวพุทธเราไม่เข้าใจอ่ะคิดว่าเอ๊ะเราจะต้องใส่บาตร แล้วบางคนไม่เข้าใจเนี่ย เอาเงินไปใส่บาตรบาปไม่รู้จะเท่าไหร่เนี่ย น้องชายบวช เข้าแถวหน้าโบสถ์ กับเพื่อนอีกห้าคน พอน้องชายออกจากโบสถ์เนี่ยเอาเงินแบงค์แบงค์พันอ่ะห้าคน น้องชายได้ไปแล้วห้าพันนะไหมกระยิมใจนึกว่าโอ้เราได้บุญมาก สึกน้องชายไปแล้วรู้หรือเปล่าเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสผู้ใดยินดีในทองและเงินเธอจงจำผู้นั้นว่าไม่ใช่สมณะ และรับเงินเนี่ยอ้าวก็ไม่ใช่สมณะแล้ว นี่เป็นอย่างนี้พี่น้องเพราะฉะนั้นขอให้เข้าใจบุญให้ถูก แล้วเราเจริญสติปัฏฐานอยู่ตลอดเวลา เราเรากรวดน้ำโดยไม่ต้องใช้น้ำให้ญาติครูบาอาจารย์พ่อแม่พี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วจงได้รับผลส่วนบุญและทำบุญได้ตลอดเวลาเลยตั้งแต่นอนนอนจนเข้านอนหลับไปพิจารณารูปนามไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับขณะนี้เข้าใจพิจารณาลงไปเข้าใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ